สวัสดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ใบครับ เล่นต่อยแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ต่อผักขี้เหล็กครับนี่ เพราะว่าเพิ่นผู้ใบเด็ด ตาเล่งเบิ่งเลยครับบางหันนี่ อู้ย ต่อใหญ่ครับต่อใหญ่ เดี๋ยวต้องเจอกับหาง 3KK ครับพี่น้องโอ้ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยโอ้โหนั่นเห็นบ่ เป็นไหนครับพี่น้องเจอหาง KK เป็นไหน หูดบ่ครับ หูดบ่ เป็นไหนบ้านนี่ บอกแล้ว อย่ามาเล่นกับหาง KK บอกแล้ว เออ โอ้ยอาจารย์ใบสุดยอดแห้งว่ะ เอ้ย เอ้ย พูด เอ้ยเพิ่นขี่คุยอีกครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหมู่บ้านนี่เบรกกับบ่อยู่เพิ่นนะ เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น เบรกนี่หัวซักเลยบ้านนี่ โอ้ สลักมันสิหลุดครับพี่น้อง ก็บ่ใช่ปัญหาครับพี่น้อง ต่อเขาต่อเขาเออ เอ้ย มือว่านี่เบรกบ่อยู่เอาจนหัวซักเลยครับมื้อนี้ เบรกคอยกับหัวซักคอยครับเบรกแห้งกับหัวซักแห้งครับมื้อนี้ เจอกับเพิ่นผู้ใบเอาทีล่ะ โอ้ เอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง ต่อผักขี้เหล็ก ซ้ำเชียบแล้วครับท่านนี่ เจอหาง 3KK เอ้ย ดิ้นสามเทือครับพี่น้อง หวดขึ้นเลย สุดยอดอีดีว่ะ เอ้ย โอ้ยแน่นอนแห้งหางสามเนาะ เห็นสองเทือเลย หงายท้องเลยเห็นบ่ อันนี้ก็เสียวบ่ จัดบ่เอ้า จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับนี่ต่อใหญ่ครับพี่น้องต่อนี่
เห็นมันหมดไปพี่มันกับบ่คือเนาะ
บ่ได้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 
มันก็สิกีดขวาง
ค่อยๆค่อยๆ
ไปเบาๆ
โอ้บ่เหลือบ่เหลือออกแท้แน่นอน
โอเคเอาหนาเอาหนาแล้วเชียว
บ่เหลือครับบ่เหลือ มันเงือบอยู่มาหันนี่
เดี๋ยวแต่หางได้อันงัดเลยได้ดิ แต่กันนี้ก็หางตั้มอยู่เนาะ
แม่น ถ้าหางสิเฮ็ดจังซี่บ่มีปัญหาครับ
แม่เราปาดหากก่อนเห็นบ่
แต่ว่าอย่าเอาต่ำเท่านั้นล่ะ
แม่นเอาเบาเดียวเบา
เออเออ เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาข้างนี้ข้างนี้เนี่ย
จักหน่อยจักหน่อยนี่มันเงือบแล้วครับบางหันนี่ โอ้ย สุดยอดดีๆว่ะ
โอ้
เอา มาลองลุ้นกันเบิ่งครับบาดนี้ เอาหน้าเลย
โอ้ยจะได้จะก้มต่อไปหน่อย เดียวเฮา ตาบ่ได้มีตาหลังเนาะ
โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ โอ้โอ้อีกแล้วเนาะโอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โห เฮี้ยงอีหลีว่ะครับพี่น้อง โอ้ตาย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 พี่น้องเอ้ยบ่น่าเชื่อเลยว่ะ
บ่ได้แต่งสปริงปอกสปริงปั๊มหยังเลยครับเด้อ บ่มีการแต่งสปริงปั๊มหยังทั้งสิ้น
เอาแบบเดิมๆเลยนะครับนี่
เริ่มจากอาจารย์สุรชาติทำหาเลยครับ
หูหลายครับหูหลายมื้อนี้ ต่อบักไงนะครับสองต่อนี่ ใช้เวลาอยู่4 นาทีครับนี่สองต่อนี่
แล้วสิแป้งเงาสิได้ไงมัน
วายเอาไปส่งใดเดียวให้เราหาเหลี่ยมกันเด้อ
เอาหางขอเลยทีนี่
เอาหางเลยบ่
หางเลยที
เอา จัดเลยจัดเลยพี่น้องโอ้ย จังสี่ได้แม่เว้ย นั่นละ ถูกต้องแล้ว เอาส่งไหนเอาเจ้าหาเหลี่ยมก่อน เออเออ เออ หาง 3KK เฮาได้เรื่องแห้งมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาลองเบิ่งโอ้ โอ้หมุน <laughs> ดันเลยดันเลยบ่นี่ดันให้พุ่นเลย พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ผ่านขี้มามันตัดกระขาดมาเลยพวกนี้ โอ้ ดันเลย โอ้ ความโหดของอาจารย์ใบเฮามานี่ โหดอีหลีว่ะ อัดเข้านี่เล่นบ่ไป อัดเลย บ่ได้ย่านหรอกครับซ้ำนี่ซ้ำเสียมเลยซ้ำนี่ ซ้ำกินของหวานซ้ำนี่เพิ่นผู้ใบว่า
ไงอยู่ไหนออกอยู่ไหนสิ
เอ้า ใหญ่กับบ่ย่านว่า ออกอยู่ออกอยู่ตีนอยู่ เอ้าเอ้า อีกเทื่อนึงเทื่อนึง บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ เอา นั่นที่ละมวนหลายครับพี่น้อง <laughs> เสียมวนหลายครับพี่น้อง อัน หนึ่งเข้าไว้ไฟไม่มอแล้ว เอา จัดเลย โอ้ ต้นหยังวะนี่วะ อย่าให้โมโหเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่บ่ได้ญาติเด้นี่ บ่ได้ญาติเด้ซ้ำนี่ ว้ายลองมึงทีล่ะ เอาบ่ล่ะ เอา เอาบ่ เอานั่นเรียบร้อยครับพี่น้อง ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว บ่ได้ย่านเด้อ ไปเลย เก็บขามุมเลยเฮา เอ้ย แขนจางปางเลยครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย จัดไป อันนี้ก็เหง้าไม้ยังนี่อย่าเด้อย่าให้เนี่ยมึงได้มื้อนี่ อย่าเด้ ไปเลย ไปนำกัน เอ้ยต้นยังนอนนี่เนาะ ว่าอยู่แถวบ้านเพิ่นห้องต้นยังนอนนี่เนาะ อัดเลยอัดขมุมเลยเพิ่นผู้ใบเอ้ย โอ้เพิ่นสิต้อมมาสินี่เอ้า จัดไปโลดพี่น้อง บ่ได้ญาติดอก พ่อปานนี่ มาเลย อย่ามาเหยียบแต่น้ำเท่านั้นล่ะ น้ำมักนุ่มงัวนี่การมันแหลมเอาเหลือ อัดมาเลยอัดมาเลย เอามุมเลยเฮา เอา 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 โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถล่มทลายเลยมื้อนี้ ประเภทเงาไม้เงาไรนี่บ่ได้ยั่งเลยครับพี่น้องแต่บ่เกรงใจนี่ต้นสำสานี่ก็บ่ยั่งแล้วนี่ อย่านะอย่าให้แน่มึงพอสามเทื่อนะมื้อนี้ โอ้ เอา มีเงาไม้บ่ มีบ่เงาไม้มีบ่ อย่านะมื้อนี้อย่า สั่งเหยียบอย่างเดียวนะมื้อนี้ โอ้ เอา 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 ไปเล่นไม้ซ้ำสายแล้วพ่อใหญ่นี่ ของมักเพิ่นเด้นี่ ไป เออเอา เออ เอาออกมาเลย เอ้ยสั่งอย่างเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขี้คุยขนาดว่า โอ้ยเหงาใหม่บักใหญ่เลยครับ อีตะโลกใหญ่เลยตัวนี้ เหงาใหม่ใหญ่เลย โอ้ เอ้า โอ้ เอ้า โอ้ โอ้ย คือแฮงคักแท้ครับพี่น้อง เอ้า อุ้ย เอ้า เอ้า อุ้ย โอ้ย แน่นอนแฮง บ่ได้ยั้งเลยมื้อนี้ จัดเลย เต็มใบมีดแล้ว เอ้ย ยกใบมีดขึ้นได้จักหน่อย กวาดมาเลย เอ้ย เหง้าไม้โทโองขาวนี่เว้ย สะใจหลายครับพี่น้องเอ้ย จารย์ใบเพิ่นทำงานได้ใจ แฮงได้ใจครับมื้อนี้ เอ้า เอ้ย มีแต่เหง้าไม้ครับพี่น้องเอ้ย เหง้าก็จักเหง้าอีหยังแน่เว้ย เป็นละนาวอยู่ เอ้ย นี่เหง้านี่ก็บักใหญ่เลยครับนี่ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งให้ก่อนมีเหง้าไม้บ่ นี่ล่ะ ต้อมมานี่ เขาเหง้าซ้ำสาใหญ่ละ โอ้ โอ้ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย เหง้าใหญ่เป็นตาย้านแฮงแท้วะ เอ้ย เอาเลย เหง้าใหญ่ก็บ่ย้านดอก ซ้ำเสียมละ คุณผู้ใบว่า เอ้า เอ้ย พี่น้องเอ้ย เหง้าเฮาบ้านนี่ อุ้ย เหง้าไม้ยังละกระดอกกระเดีย โอ้ย อู้ อุ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตายพี่น้อง ตาย อุ้ย เอ้ย แต่ต้นบักขี้เหล็กครับพี่น้องเอ้ย อ้อยต่อยเลย ไปเลย เออ หยัง หยังเนาะบัดนี้เนาะ เออผู้ใบเห็นยังวะ โอ้ หลุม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  บ่มีปัญหาครับบ่มีปัญหา อัดอย่างเดียวเลย โอ้ เอา เอา แมน หลุมยังอยู่หัน โอ้ หลุมหลุมหลุม โอ้ เออ วาย
มันเป็นบ้านคนบ่เป็น
ย่านอยู่เด้อนี่เด้อ เออ จักขวดจักหยังครับพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ เอ้ยพูดน่ะ เออ ถิ่มลงหูเลย เออ เรียบร้อยครับพี่น้องเป็นจางปางเลย มีอีกบ่มีอีกบ่ เป็นผู้ใบว่ามีอีกบ่ มีอีกบ่ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม